ให้นมลูกไป หาวไป จะหลับก่อนลูกทุกที ง่วงนอนแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะ มาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยการแวะกดไลค์ตรงนี้ ท่านที่กดไลค์ขอให้ไม่เจ็บไม่จนทุกท่านเลยค่ะ เป็นกันไหมคะ ให้นมลูกทีไร หนังตาจะปิด ไม่ใช่แค่ลูกเคลิ้มจะหลับ แต่แม่เองก็ด้วย มาดูกันค่ะว่าทำไมให้นมลูกแล้วง่วงนอน 1. เพราะฮอร์โมน ในการให้นม ร่างกายของคุณแม่จะผลิตฮอร์โมนที่มีชื่อว่า ฮอร์โมนออกซิโทซิน ทำให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข โดยที่ร่างกายหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมา ก็เพราะว่าเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายฟื้นฟูสภาพหลังคลอดได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ 2. คุณแม่เพลียสะสม เป็นคุณแม่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ ไหนจะงานบ้าน ไหนจะให้นมลูกทุกๆ 2-3 ชั่วโมง ทำเอาคนเป็นแม่หัวหมุน อ่อนเพลีย แทบไม่มีเวลาได้นอนหลับสนิท เมื่อได้นั่งให้นมลูกในบรรยากาศผ่อนคลาย จึงรู้สึกง่วงจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือจากการกังวลจนนอนไม่หลับนั่นเองค่ะ 3. คุณแม่รู้สึกผ่อนคลาย การให้นมลูกเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก เพราะความรัก ความผ่อนคลายสบายใจ ในช่วงเวลาที่มีความสุขที่ได้อยู่กับลูก ได้โอบกอด พูดคุยกับลูก จึงทำให้คุณแม่ได้พักผ่อน รู้สึกง่วงขึ้นมานั่นเองค่ะ 4. สูญเสียน้ำ ส่วนหนึ่งแล้วอาการง่วงนั้นเกิดจากการที่ร่างกายได้รับน้ำไม่เพียงพอ หรือที่เรียกว่าขาดน้ำ เมื่อให้นมลูก น้ำส่วนใหญ่จะถูกดึงไปเป็นส่วนประกอบของน้ำนมแม่ จึงทำให้เกิดการสูญเสียได้มากและเร็วขึ้นกว่าปกติ ทำให้รู้สึกง่วงเพลียระหว่างให้นม แนะนำให้จิบน้ำหรือว่าน้ำหวานค่ะ 5. ขาดสารอาหาร เพราะการเลี้ยงลูกอาจทำให้คุณแม่นั้นไม่ได้ทานอาหารอย่างเต็มที่ ทานแต่อาหารง่ายๆ หรือว่าทานไม่เป็นเวลา ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ขาดธาตุเหล็ก จึงทำให้ขณะให้นมเกิดอาการง่วงขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นควรเสริมสารอาหารในแต่ละมื้อ เช่น เมล็ดเจีย ข้าวโอ๊ต ไข่ ผักใบเขียว เน้นอาหารที่อิ่มนาน อยู่ท้อง สารอาหารแน่นค่ะ แนะนำให้แบ่งหน้าที่กับคุณพ่อ เพื่อให้มีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำเยอะๆ ถ้ามีอาการหน้ามืดหรืออาการอื่น ควรปรึกษาคุณหมอนะคะ ทุกเวลาที่ได้อยู่กับลูก ผูกสัมพันธ์ด้วยความรักตลอดไป
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร